สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อป้าน้อยค่ะ
ป้าน้อยมาจากที่ไหนครับ
บางปะอินค่ะ
บางปะอิน
ค่ะ
อยุธยา
อยุธยา
วันนี้จะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
ตะวิตะวิกกี้นะคะ
ทวิกกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทวิกกี้นะครับแล้วก็ตัด point cutting ซิกแซกอะ ค่อยๆตัดนะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง น้อมไปข้างหน้านั้นตัดเลย ความยาวประมาณนะครับสามนิ้วครึ่ง ตัดตรงๆไปเลย ผมอยากโศกกระเดิดขึ้นมาเลย ก็ต้องปล่อยไว้หรือไม่ก็ตัดโชว์ไปเลยเลือกเอา นะครับ ยกขึ้นมาเลย คีบมาเลยสี่ห้าองศาด้านข้างนะ ตัดไปเลย ยก ดึงเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ ตัดจากบนลงล่างมาเลย ยกขึ้น ชั้นที่หนึ่งเก้าสิบ ชั้นที่สองก็เก้าสิบเก้าสิบองศานะ มาดูด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้างก็ดึง สี่ห้าองศาตัดลงมาเลยนะครับ ดึงมาเลย ทรงทวิกกี้ก็เปิดหูครึ่งหนึ่ง ด้านข้างก็ ดึงมาเลย ตัดตรงๆนะผมลูกค้าบาง วัดระยะมาประมาณสามนิ้วครึ่งนะด้านข้างเนี่ย ดึงมาเลย สามนิ้วครึ่ง ดึงมาด้านข้าง ดึงมา ด้านข้าง แล้วก็ตัดเลย ดึงมา สี่ห้าองศานะ ด้านหลังเราก็จะยกทุยใช่ไหมแล้วก็ยกเก้าสิบองศาเลย เก้าสิบองศาแล้วยกไปเลย ยกขึ้น เห็นไกลๆมาอยู่นี่ ตัดเท่าไกลๆ ยกขึ้นแล้วตัด ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ความทุยผมจะให้ถึงบางน้อยไปเลยดีกว่า มันจะได้จบๆไป ถึงแม้ว่านครมันธรรมดาไป ยกขึ้น มันงอนใช่ไหมท้ายทอยแล้วก็อะไร แล้วก็พอย ก็ท้ายทอยนะครับเราก็ เหลี่ยมๆนิดนึง หยิกยังกับไฟขัดหม้อเนี่ยท้ายทอยเนี่ย จะทำไงดีอะก็แต่งให้มันเป็นรูปตัวยูซะ คือเราตัดให้มัน หยิกน้อยลงอ่ะแต่ความยาวพยายามเอาไว้เท่าเดิมนะ ผมมันย้อนก็ตัดทิ้งหน่อยข้างล่าง ถ้าตัดออกเลยมันก็สั้นอีก เราก็ต้องเก็บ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 ออกนิดนึง ใช้เจ้า clipper ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กกับไถทิ้งเลย ไถทิ้ง ทีนี้เราก็มา ให้ดูกันแบบธรรมชาติเลย ตัดนะครับตัดพอดีเลย พอดีกับลูกตาประมาณต่ำกว่าคิ้วสักเซนหนึ่งนะ ให้เฉียงเฉียง นะครับ ดีลงมา ข้างบนเนี่ย แบ่งผมเป็นฮอตชูไว้ก็ได้ เกือกม้าก็ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ดี เอาแล้วแต่จะเรียกนะ นะประมาณกลางคิ้วอ่ะ แล้วเราก็ยกนะ ยกขึ้นมาเนี่ย ตัดแถวหนึ่ง แถวสองอ่ะ แถวสามเนี่ย แถวที่สี่ แถวที่ห้าเนี่ย แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด แถวที่เก้า แถวที่สิบมา มาเสร็จแล้ว ยืนขึ้น ตัด ยกขึ้น ความยาวเท่าไหร่สี่นิ้ว ตัดตรงๆไปเลย โน้มไปแล้วตัด เช็คเชื่อมในด้านข้างเชื่อม นิดนึง ลบเหลี่ยมออก แถวสอง แถวสามยกขึ้นมาเลย แถวสี่ แถวที่ห้ายกตัดเลย ด้านข้างตัด ลากออกมาตัดให้หมดเลย เล็ม เล็มปลายออกประมาณติดหูนะ แล้วก็ให้โชว์แหวนเพชรตุ้มหูเพชรพอดีอ่ะ ตุ้มหูเพชรสวยด้วย หลายขนาดอยู่ ความทุย เราต้องตัด ยกทุยขึ้นแบบไม่ต้องใดอ่ะให้มันชัดไปเลย แต่ต้องมันดีตรงที่ว่าผมอยากโศกมันช่วยทำให้ปลายผมมันงุ้มมันงอ มันดันโคนขึ้นทำให้การตัดซอยวันนี้มันง่ายนะ หวี พอย วัดระยะซ้ายขวาผมใช้ได้แล้ว ตรงนี้ก็ ถูกคัดเบาๆ เบาๆ ถูกคัดเบาๆ นะ เบาๆ ถูกคัดเบาๆ ให้มันผิว มันผิว ตัดให้มันไร้ข้อต่อ ถอดเต็มผืน ตอนนี้
จ้ะ
เดี๋ยวทั้งใหญ่จะทั้งใดทั้งยีทั้ง ใส่สเปรย์นะ ฉีดสเปรย์นะ ฉีดสเปรย์ให้มันฝืดๆนะ มันลื่นไป แล้วก็ทำการยีนะ เราจะยีก็เราจะยีไปงานนะแล้วก็ยี ยีให้เพื่อให้โคนผมดูหนาขึ้น หลอกกระโหลกตนเอง ตรงนี้ก็ยีโคน ยีขึ้นไป ตรงไหนที่มัน มันจะไม่เชื่อมต่อแล้วก็ใช้หางหวีดึงดึง ดึงขึ้นมา หลับตาลูกค้าหลับตาไว้ ป้าน้อยใช่ไหม
ค่ะ
ป้าน้อย นวนคร
ที่จริงอยู่ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ มันใกล้ๆนวนคร
ป้าน้อยประตูน้ำพระอินทร์
จ้ะประตู
ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อทรงทวิกกี้ เรียกทรงเสยก็ไม่ผิด สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะ คิวจองก็ จองคิวตัดผมก็ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเช่นกัน เลือกคิวด้วยตัวเอง เห็นไหมรูปทรง
สวยค่ะ
สวย มองมองมองออกใช่ไหมว่าตัวเองศีรษะทุย
น้ำมองออก
สีผมก็สวยอยู่แล้วเนี่ย สีสวยอยู่แล้ว มันส่งเสริมทำให้ทรงผมโดดเด่นขึ้น เห็นแต่ไกลสอนสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ บอกต่อๆกันด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย